พี่น้องนักลงทุน เรานัดพบกันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่โรงแรมแมนดาริน มา Start Up Up Start ความรู้การลงทุน นักวิเคราะห์ และสองปอผู้ยิ่งใหญ่ สนใจจองบัตรโทร ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม คุ้มค่าเวลา คุ้มค่าลงทุน กับชาวชีวิตธุรกิจความสุข และรับของพิเศษด้วยนะจ๊ะ จากสมาชิก Stock review เป็นเวลา หก เดือน รีบจองบัตรกันในไว ช้าเดี๋ยวตกรถอีก โทร ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม
ครับสวัสดีครับนุ้ยครับ
อืม วันนี้ก็ volume สี่หมื่นสองพัน กว่าล้านบาทค่ะพี่ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีไหมคะ
ครับผม เอ่อจริงๆรวมตลาดเรื่องมูลค่าซื้อขายก็ยืนฐานที่ สี่หมื่น กว่าล้านบาทได้ต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ครับแต่นั้นก็ตามวันนี้เองตลาดก็ถือว่าค่อนข้างแข็งกว่าภูมิภาคเหมือนกันนะครับที่เราปิดบวกได้เล็กๆนะครับ
อืม ค่ะ
เอ่อสิ่งสำคัญก็คือตอนนี้ตลาดเองเนี่ยนะครับกำลังขึ้นมานะครับเทสแนวต้าน downtrend line นะครับ
อืม
ของตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า มานะครับ
ค่ะ
ของภาพระดับวันแล้วก็ระดับสัปดาห์เนี่ยนะครับจะมีแนวต้านอยู่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับจนถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือพยายามขึ้นมาจะ test อยู่นะครับ
อืม
แล้วก็เบื้องต้นนี้ยังไม่ผ่านนะครับก็เป็นภาพการย่อตัวลงมานะครับแต่ว่าจะเน้นบวกหลักๆของตัวตลาดหุ้นไทยตอนนี้นะครับคงเป็นเรื่องของตัวจิตวิทยาบวกนะครับของตัวมุมมองตัวนักลงทุนนะครับหลายๆฝ่ายเนี่ยเริ่มมองคล้ายๆกันว่าตัว เอเชีย Emerging Market เนี่ยน่าจะเป็นตลาดที่ outperform ขึ้นมานะครับภายใต้สัญญาณของตัวเลขเศรษฐกิจฝากฝั่ง develop market ต่างๆมันออกมาไม่สู้ดีนักนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะตัวอเมริกาเองหลังขึ้นดอกเบี้ยมาเนี่ยล่าสุด ไอ เอส เอ็ม ภาคบริการก็ออกมาค่อนข้างแย่นะครับก็เป็นตัวบ่งชี้ว่าเฟดคงคงดอกเบี้ยต่อนะครับการขึ้นดอกเบี้ยคงยังไม่เกิดขึ้นแล้วก็ฝากฝั่งตัวยุโรปกับตัวญี่ปุ่นเองก็ยังคงจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมอยู่นะครับฉะนั้นเหมือนเดิมนะครับว่าภาพของตัวตลาดน่าจะมีภาพของการค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับกินระยะเวลาจนถึงประมาณสักกลางเดือนมีนาคมนะครับยังคงมีโอกาสเกิดขึ้น
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
ในส่วนตัวนี้เองก็เห็นว่าดัชนีขึ้นมาชนหรือว่าข้ามแนวต้านระดับเดือนของเราไปแล้วเล็กๆนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด จุดนะครับแล้วก็การปิดเนี่ยก็ยังคงต่ำกว่าระดับแนวต้านเล็กน้อยนะครับที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม
ค่ะ
นะครับ
อืม
ภาพรวมวันพรุ่งนี้ยังเป็นเชิงบวกนะครับเราเห็นว่าดัชนีเนี่ยช่วงนี้นะครับมีภาพการปรับฐานระหว่างวันนะครับแล้วก็ค่อยๆฟื้นตัวอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้น sentiment ตลาดก็ยังเป็นขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ
แนวต้านวันพรุ่งนี้ก็ดูที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ สี่สิบห้า นะครับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพัน สามร้อยยี่สิบ จุดครับ
ค่ะ อืม สำหรับตัวหุ้นแนะนำล่ะคะ
ครับ ก็ตอนนี้คือตัวที่เป็นเป้านะครับของตัวต่างชาติเองก็คงเป็นพวกหุ้น
อืม
Big Cap นะครับที่ปันผลสูง
ค่ะ
ตอนนี้เราเน้นในเรื่องตัว Domestic เป็นหลักนะครับ ก็จะแนะนำตัวกลุ่มแบงก์เป็นหลักนะครับ
อืม
ตัวที่เราชอบมากๆคือแบงก์เทพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ทะลุนะครับเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันขึ้นมาได้นะครับที่
อืม
หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดห้า ละแฟร์เราอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาทนะครับ
ร้อยแปดสิบหก
การเบรกขึ้นมาแบบนี้เนี่ยก็มีโอกาสลุ้นไปต่อนะครับที่บริเวณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเป็นแนวต้านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ราคาหุ้นเองเนี่ยคนที่มีกำไรรอบนี้เนี่ยก็ดูแนวรับนะครับบริเวณ
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ไปไม่ควรย่อหลุดนะครับผม
อือฮึ ค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นตัวปูนใหญ่นะครับทำนองเดียวกันก็คือยิวสูงด้วยปูนใหญ่เนี่ยพรุ่งนี้นะครับลุ้นทะลุหรือว่าทดสอบแนวต้านเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับที่
อืม ค่ะ
สี่ร้อยหกสิบสอง นะครับ
อืม
ถ้าผ่านได้เนี่ยนะครับเราจะเริ่มคาดหวัง upside ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กับ สี่ร้อยแปดสิบ ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ในส่วนตัว property กับรับเหมาที่เราชอบชอบตอนนี้ก็จะเป็นตัวพฤกษานะครับที่กำลังค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับวันนี้ก็บวกมาได้
อือฮึ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูแนวต้าน ยี่สิบหก บาท วันนี้ไป test แนวต้านเราพอดีนะครับ
อืม
แล้วก็แนวต้านไปบริเวณ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า นะครับ
ค่ะ
ราคาหุ้นตรงนี้ยังยิวสูงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ยังเป็นปัจจัยเอื้อหนุนให้ราคาหุ้นฟื้นตัวอยู่
ค่ะ
ส่วนตัว ซี เค ก็เป็นตัวแทนในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับที่เรามองบวกในเรื่องตัวประเด็นความเชื่อมั่นต่อการลงทุนภาครัฐเริ่มกลับมานะครับฉะนั้นหุ้นตัวนี้จะเป็นตัวนำของตัว
ซีเค ค่ะ
sector ขึ้นมานะครับมูลค่าพื้นฐานเราให้ไว้ที่
อืม
สามสิบจุดหก นะครับการฟื้นตัวเนี่ยลองดูที่ ยี่สิบสี่จุดสาม นะครับกับ ยี่สิบห้า บาทนะครับสำหรับตัว
ค่ะ
ซี เค แนวรับก็บริเวณ
อืม
ยี่สิบสาม บาทนะครับถ้าดูตัวเล็กหน่อยจะเป็นเสาเข็มก็คือตัวไพลอนนะครับ
ค่ะ
ตัวไพลอนให้มูลค่าพื้นฐานไว้ที่ สิบสาม บาทนะครับผมระยะสั้นก็ดูแนวต้านบริเวณ สิบบาทสามสิบ นะครับกับสิบเอ็ด
อืม
บาทแนวรับอยู่ที่
ค่ะ
เก้าบาทห้าสิบ ตัวนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างดีนะครับตัวไพลอนในสัญญาณของตัวกำไร คิว สี่ แล้ว คิว หนึ่ง ก็จะมีภาพของการเร่งตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีโอกาสค่อนข้างสูงที่กำไรจะเติบโตมากในช่วงครึ่งหลัง
อืม ค่ะ
คืองานก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยต้องบอกว่าคนที่ได้ประโยชน์ก่อนเนี่ยคือธุรกิจเสาเข็มนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้จับตาดูหุ้นตัวนี้นิดหนึ่งนะครับในแง่ตัวบริหารจัดการเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับสามารถควบคุมตัว
อืม ค่ะ
เอส จี เอ็น เอ ได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับผม
อื ม
ครับก็เป็นหุ้นที่เรามองบวกในตอนนี้ครับ
ค่ะ อืม ได้ค่ะ ขอตัว เซ็ต ห้าสิบ ค่ะ
ตัว เซ็ต ห้าสิบ นะครับก็ที่เราคุยกันก็ยังไม่ผ่านนะครับบริเวณแนวต้าน
ค่ะ อืม
เก้าร้อยห้าสิบ ได้เป้าหมายของเราอยู่ที่บริเวณ
ค่ะ
เก้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
เก้าร้อยห้าสิบเก้า
จริงๆถามว่าวันนี้มันมีสัญญาณ sell มาบ้างไหมนะครับมีสัญญาณที่บอก
ค่ะ
short ไหมยังไม่มีเลยนะครับก็ยังเป็นหน้า
อืม
long อยู่การหลุดบริเวณ แปดสามแปด นะครับที่ผมเคยเคยแนะนำไว้ก็คือจะเป็นจุดล็อก profit
ค่ะ
ของคนถือถือสนะ long นะครับจุดแรกแล้วก็ถ้าหลุด แปดสามห้า เนี่ยเราต้องล็อกหน้า long ทั้งหมดนะครับแต่ว่าการหลุดตรงนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันพลิกมาเป็นนะครับเทรนโดยรวมของตัว
ค่ะ
Safety Future ยังเป็น long อยู่ครับ
อืม ค่ะ แล้วทองคำล่ะคะ
ตัวทองคำนะครับก็ ถือว่าขึ้นมาแรงเหมือนกันนะครับ
อืม
ชื่อเทรนด์เนี่ยดูเหมือนจะเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ break out ขึ้นไปในเทรนขาขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่มุมมองผมคิดว่า
อืม
เอ่อ ยังไม่ทำอะไรดีกว่านะครับ
ค่ะ
แนวต้านก็ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญที่ให้ไว้นะครับ กับแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญยังอยู่ในกรอบนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
จะยิงสัญญาณ break out ถ้ายืนเหนือ หนึ่งสองสี่ศูนย์ ได้เนี่ย ทองคำมีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับ ที่จะไปทดสอบไฮเดิมที่ หนึ่งสองหกศูนย์ กับ หนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้คือเราไม่ได้มีสถานะอะไร แต่ผมให้คำแนะนำสำหรับคนที่ถือ long อยู่แล้วกัน เพราะว่าคนถือ
ค่ะ
long อยู่เนี่ยนะครับ ก็ดูไว้นะครับว่า เอ่อ ถ้าเบรกบริเวณ หนึ่งสองสี่ศูนย์ ได้เนี่ย อาจจะไปที่ หนึ่งสองหกศูนย์ รอบหนึ่งก่อน แล้วก็ หนึ่งสองแปดศูนย์
อือฮึ
ในส่วนตัวคนถือ long นะครับ
ค่ะ
ถ้ามีอยู่เนี่ยนะครับ ตอนนี้ถ้าเล่นท่านี้มาแล้วเนี่ย ไม่ควรหลุดที่ หนึ่งสองหนึ่งแปด ถ้าหลุดต้องล็อกหน้า
อืม
long ครับ
ค่ะ อืม
ครับผม
ครบถ้วนเลยขอบคุณนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ